เมื่อคุณอารมณ์ไม่ดี มีอารมณ์ลบๆเกิดขึ้นจะทำยังไงไปดูกันเลยครับ เป็นเรื่องปกติของคนเราครับ ที่บางครั้งอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิด ลบๆ เศร้าเสียใจไม่ได้ดั่งใจอะไรเกิดขึ้นมา แต่มันก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยเช่นกันครับ ที่ต้องจัดการตัวเราเองให้หลุดจากอารมณ์นั้นๆ ไม่งั้นเราก็จะติดอยู่กับที่ แล้วก็จะยิ่งหงุดหงิดมากขึ้น มาดูกันเลยครับว่ามันจะมีวิธีอะไรบ้าง หนึ่ง เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เช่นการเดินออกมาจากจุดที่ทำให้คุณหงุดหงิด เพราะถ้าคุณอยู่ที่เดิม คุณจะยิ่งถูกกระตุ้น คุณจะยิ่งหงุดหงิดมากขึ้น แต่ถ้าคุณเดินออกมา มันคือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนโฟกัสใหม่ๆ อาการหงุดหงิดก็จะทุเลาลงได้ครับ สอง เปลี่ยนความคิดของคุณ หรือแทนที่อารมณ์ลบๆด้วยสิ่งอื่น เพราะความคิดหรืออารมณ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ยิ่งคุณใส่โฟกัสไปให้มัน สิ่งนั้นมันก็ยิ่งขยายขึ้นครับ จงเปลี่ยนความคิดแทนที่ด้วยอารมณ์ดีๆ ความคิดดีๆเข้าไปจะดีกว่าครับ สาม ออกกำลังกายหรือออกไปเดินเล่นในสวน เดินเล่นริมแม่น้ำ ริมธรรมชาติครับ มันจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น คุณได้กลับมาโฟกัสอยู่กับตัวเอง คุณก็จะออกจากความคิดลบๆ อารมณ์ลบๆเหล่านั้นได้ครับ สี่ ฟังเพลงที่ช่วยให้อารมณ์ของคุณดีขึ้น มันจะช่วยคุณรู้สึกเบา รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เสียงเพลง เสียงดนตรีที่มันรู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์ มันก็จะช่วยบรรเทาความรู้สึกโกรธ อารมณ์ลบๆของคุณได้ครับ ห้า ดูรูปหรือวิดีโอที่ช่วยคุณอารมณ์ดีหัวเราะได้ มันก็คือรูปแบบหนึ่งของการเปลี่ยนความคิดนั่นเองครับ และการหัวเราะ การที่คุณได้ยิ้ม มันก็ช่วยปลดปล่อย มันก็ช่วยระบายอารมณ์ลบๆได้เช่นกันครับ หก โทรหาคนที่ทำให้คุณสบายใจขึ้น คนที่คอยรับฟังคุณ คนที่ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ดี การที่คุณได้ระบายเรื่องที่ไม่สบายใจออกมา มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และการมีคนรับฟัง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคนคอยห่วงใยอยู่ คุณก็จะรู้สึกดีมากขึ้นครับ เจ็ด ทำบุญ ทำดีกับคนอื่น หรือว่าช่วยเหลือคนอื่น ขอบคุณสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่รอบตัว การทำสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยเปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้เป็นบวกได้ ให้คุณหันกลับมาโฟกัสกับสิ่งดีๆที่มีอยู่รอบตัวครับ ไม่ว่าคนอื่นจะเป็นแบบไหนจะทำแบบไหน คุณก็ต้องโฟกัส รับผิดชอบอารมณ์ของตัวคุณเองครับ มันคือหน้าที่ของคุณ ถ้าคุณอยากให้สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณดี คุณก็ต้องคิด คุณก็ต้องโฟกัสกับสิ่งที่ดีๆครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ แต่สิ่งที่เราจัดการได้ เปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวเราเองครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าลืมเอาสิ่งนี้ไปใช้แล้วก็แชร์ออกไปกับคนที่คุณรักด้วย ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามไปด้วยครับ บ๊ายบายครับ ผม ToeyChanin ครับ ขอบคุณที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองกันนะครับ